ใครที่กำลังไม่รู้ว่าจะเติม Robux ร้านไหนดี ผมขอแนะนำร้านนี้เลย MARU SHOP มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะน่ารัก ซึ่งทางร้านก็จะมีบริการรับเติม Robux กับ rate สุดคุ้ม และก็ยังมีบริการกดผลปีศาจกับ game pass ใน map Blox Fruits แล้วก็ map King Legacy อีกด้วย ถ้าใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
ใครที่กำลังมองหาร้านรับเติม game pass ราคาถูกต้องร้านนี้เลย Lemon Shop มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะเปรี้ยวจี๊ดทางร้านก็จะมีบริการรับกด game pass ใน map ต่างๆ กับราคาที่โคตรจะถูก กดเพชร All Star และยังมีบริการใน map Blox Fruits กันอีกมากมาย ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลย อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
เอยไอไอ yo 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 hello guys what's up dude โอเคฮะ ผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเหล่านินจาทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็กลับมาพบกับผม TONMAI STUDIO กันอีกเช่นเคยนะฮะ ก็คือว่าวันนี้นะครับทุกคนเกมเขาก็อัปเดตมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะเอาโค้ดมาแจกให้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการทิ้งโค้ดนะครับไว้ให้ใต้คอมเมนต์แล้วกันนะครับ ก็เอาไปใส่แล้วก็ไปสุ่มกันได้เลยนะครับ แบบยาวๆไปเลยครับวัยรุ่น อัปเดตต่อมานะครับ อัปเดตที่สองนะครับ นั่นก็คือระบบไอ้นี่นั่นเองนะครับ ทุกคนมันเป็นระบบที่ เอ เอฟ เค เอาเงินแล้วก็เอา spin ฟรีนะฮะ ตอนนี้นะครับเขาก็ได้ปรับเปลี่ยนหน้าต่างหน้านั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะ ตอนนี้คือว่าเขาได้เปลี่ยนโหมดนั้นเนี่ยมาเป็นอพาร์ตเมนต์แล้วนะฮะทุกคนครับ นี่ก็คือเข้าเข้าโดยวิธีนี้นะครับ เห็นไหมมาที่ game mode นะครับ แล้วก็ไปตัวที่ Ghost Rider นะครับ นี่เห็นไหม My Apartment นะครับ อพาร์ตเมนต์ของฉันนี่มีที่นอนมีแบบมีห้องแต่งตัวมีคำสั่งที่เอาไว้แปรงฟันด้วยนะทุกคน เออ โอเคครับทุกคนฮะหลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะครับ มันก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้เลย โอ้โห มีโซฟาด้วยนะครับ นี่เป็นไง นั่งโซฟาเพื่อ เอ เอฟ เค ครับทุกคนคิดดูดิ โอ้โหก็เท่ อันนี้นั่งได้ไหม อันนี้ก็นั่งได้นะครับ แล้วก็อันนี้เนี่ยมันมันบ้วนปากได้นะครับ ทุกคนครับอ่าแต่มันต้องพิมพ์คำสั่งมั้งผมเห็นแอดมินเขาพิมพ์ครับทุกคนครับ แล้วก็จะมีโต๊ะนะครับ โต๊ะนั่งกินข้าวครับทุกคนเห็นไหมอ่าโซยราเมงนะครับโซยราเมงโซยราเมงนี่ก็ได้ไอ้นี่เหมือนกันนะครับอืม spin แล้วก็อะไรพวกนี้แหละอ่าแล้วก็อันนี้อันนี้เป็นเตียงนอนนะครับ ทุกคนเตียงนอนเป็นไง อย่างกับไมค์ครับโอ้โห มีปิดไฟด้วยนะครับ เอออย่างเท่อะทุกคน <laughs> เท่จริง ไหนดูดิตรงนี้มีอะไรอ่าทุกคนครับคืออันเนี้ยเป็น signature อะไรนะครับ ก็คือมันเป็นห้องแต่งตัวของเรานั่นเองนะครับนี่มันก็จะมีเสื้อผ้าห้อยอยู่ในนี้นะครับ วิธีการเก็บเสื้อผ้านะครับ ทุกคนครับก็ง่ายๆเลยให้เราเดินมาที่ตรงนี้ แล้วหน้าต่างมันจะขึ้นให้เรากด save ไปเลยครับอ่าเห็นไหมทุกคนครับ มันก็จะหลอนๆนิดนึงนะ แต่ว่านี่แหละครับคือแบบที่เรา save ไว้นะฮะทุกคนครับก็เราเนี่ยไปแต่งตัวให้เรียบร้อยนะครับแล้วเราก็มา save ไว้ที่นี่เนี่ยเขามีให้เรา save เนี่ยทั้งหมดสิบชุดเลยนะครับทุกคนครับอ่าสิบชุดเลยนะอย่างเยอะเลยก็คือว่าผมแนะนำนะครับใครที่ใส่ผ้าคลุมนี้อยู่เนี่ยกด M ขึ้นมาครับไปที่หน้า custom ครับ custom ตอนนี้นะครับเราเนี่ยสามารถที่จะถอดผ้าคลุมได้แล้วนะฮะทุกคนครับมันจะมี confirm กับอ่า un unequip นะครับก็คือว่าอ่าให้ให้เราถอดออกนั่นเองนะครับปุ่มสีแดงอันเนี้ยอ่าเดี๋ยวผมจะทำการถอดออกเลยแล้วกันนะครับใครที่จะถอดนะครับผมแนะนำว่าให้เอาตัวละครของเราเนี่ยมา save ไว้ที่นี่ก่อนนะครับอ่าพอเรากดโหลดมาเนี่ยมันก็จะได้ชุดนี้มาเลยนะทุกคนเออเราแบบไม่ต้องไปเสีย สองหมื่น Real Coin บ่อยๆนะฮะก็โดยการที่กด มากดถอดไปเลยครับ ปึ๊บอ่าผมถอดผ้าคลุมเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนครับเดี๋ยวผมจะกดโหลดนะทุกคนดูนะ ปึ๊บกดโหลดมา อ่าเป็นไงครับทุกคนผ้าคลุมกลับมาแล้ว Real Coin ก็อยู่เท่าเดิมนะครับเป็นไงโอ้โหอ่าอันนี้ก็เป็น trick เล็กๆน้อยๆนะฮะทุกคนครับเดี๋ยวผมจะขอถอดแล้วกันนะ ปึ๊บอ่าถอดออกมาแล้วต่อมาเราไปดูในเกมกันบ้างดีกว่านะครับว่าในเกมตอนนี้เนี่ยมีอะไรอัปเดตเข้ามาบ้างนะครับ ทุกคนฮะก่อนที่เราจะไปดูในเกมนะครับผมขอแวะตรงนี้นิดนึงนะครับนั่นก็คือมันมี dungeon ใหม่อีกหนึ่ง dungeon นั่นเองนะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูนะครับว่า dungeon เนี่ยเวลาเราลงแล้วมันมีโอกาสที่เราจะได้อะไรบ้างนะครับ โอเคฮะทุกคนฮะพอเราเข้ามาที่ dungeon แล้วใช่ไหมก็มันจะมี dungeon ใหม่เข้ามานะครับก็คือโคราชินะครับอ่าไม่ขออ่านแล้วกันนะทุกคนอ่านออกแค่นี้นะครับโคราชิมาเนอร์อะไรสักอย่างนี่แหละเออก็คือว่า dungeon นี้นะครับเราจะได้ game pass แสงอุตสานะครับจะมีโอกาส drop game pass แสงอุตสาแล้วเราเนี่ยก็จะได้พลัง Ghost Rider ที่ขี่ม้านะครับนั่นก็คือพลังที่อัปเดตเข้ามาใหม่ในอัปเดตนี้นั่นเองนะครับทุกคนครับมันก็จะมีโอกาสออกอยู่ที่ หนึ่งทับแปดสิบ นะครับใครที่ไม่สามารถสุ่มได้เนี่ยผมแนะนำนะครับให้ลง dungeon ให้ถึงด่านนี้นะแล้วก็มาลงเรื่อยๆนะครับเพื่อหาพลังของ Ghost Rider ที่ขี่ม้านะฮะมันก็จะ drop ใน dungeon นี้ด้วยนะครับทุกคนอันนี้ก็คือข่าวดีเลยนะฮะโอเคฮะทุกคนเราไปดูในเกมกันดีกว่านะครับว่ามีอะไรอัปเดตเข้ามาบ้างนะครับโอเคฮะทุกคนฮะเราก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะแต่ว่าไอกี้เนี่ยไม่ได้อยู่กับผมนะทุกคนมันงอนผมครับทุกคนมันงอนผมแล้วมันก็วิ่งไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะครับก็ปล่อยมันไปนะครับเดี๋ยวมันหิวเดี๋ยวมันก็กลับมาเองนะครับ <laughs> โอเคครับทุกคนเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะฮะก็คือว่าอัปเดตอย่างแรกเลยนะครับก็คือมันมีอาวุธใหม่มานั่นเองนะครับนั่นก็คืออ่าเขาเรียกว่าอะไรอะไม้กวาดของแม่มดแล้วกันนะครับก็เป็นอาวุธหนึ่งนะครับในอีเวนต์ฮาโลวีนนี้นะฮะทุกคนครับนี่เลยสี่นาฬิกาสิบนาทีนะครับโอกาสออกอยู่ที่ หนึ่งทับยี่สิบห้า นะครับทุกคนครับก็เกิดอยู่ที่เมืองทรายนะครับอ่าเดี๋ยวผมได้มาแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะมาทำคลิปรีวิวให้ดูแล้วกันนะครับว่าของในอัปเดตฮาโลวีนเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับก็อย่างแรกเลยนะครับเท่าที่ดูอ่ะมันก็แค่มีดาบอันนี้อย่างเดียวนะครับอืมจะเรียกว่าดาบก็ไม่ใช่สิมันเป็นไม้กวาดนะครับทุกคนครับอ่าก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับในเรื่องของ อาวุธดาบนะครับ ต่อมานะครับ Sub Ability นะครับ Sub Ability นะครับ ก็มีอัปเดตเข้ามาอย่างหนึ่งเลยก็คือ นี่เลยครับทุกคนนี่เดี๋ยวผมให้ดูนะครับร้องว้าวแน่นอนอ่าทุกคนครับ ปิดผนึกซากอสูรโมเดลเก่ากลับมาแล้วนะฮะ แต่ว่าเราต้องไปหาใหม่นะครับทุกคน Reaper Spirit นั่นเองนะครับผมอยากได้มากเลยอ่ะ คือตอนแรกอ่ะ อันสีแดงอันนี้ครับ มันเป็นโมเดลเดียวกับอันนี้ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยผู้พัฒนาเขาน่าจะแบบว่าเอาเข้ามาในแบบอีเวนต์ฮาโลวีนอะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือว่าอารมณ์เหมือนแบบภูตผีปีศาจอะไรประมาณนี้ เออ ก็เลยแบบตรงธีมพอดีนะครับ <laughs> ก็เลยแบบว่าเอาโมเดลใหม่เข้ามาแล้วก็ให้เราหาใหม่กันนะครับ เออ นั่นแหละก็เสียใจนิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ท้าทายดีเราจะได้มีทั้งหมดสามอันเลยนะทุกคนครับ แล้วก็อันต่อมานะครับ มีอะไรอีกหรือเปล่า เออ อันต่อมาเหมือนจะมีอีกนะครับ นี่ครับทุกคนครับ นั่นก็คือคาถาแยกเงานั่นเองนะฮะ แต่ว่าอันเนี้ยมันจะแยกเงาออกมาเป็น Ghost Rider ทั้งหมดสามตัวเลยนะครับ เอ่อ อันนี้เกิดอยู่ที่แปดนาฬิกานะครับทุกคน อันนี้นะครับมันจะเกิดอยู่ที่เมืองแสงอุตสานะฮะ ก็เอ่อไปหาเซิร์ฟวีเนี่ยที่เป็นโค้ดนะครับสำหรับสายฟรีเนี่ยรอใส่กันได้เลยนะ รอแบบรีเซิร์ฟหากันเรื่อยๆเลยนะครับ อ่า ใคร ใครที่มีของในอีเวนต์ฮาโลวีนอันใหม่อันนี้นะครับ ก็สามารถส่งมาให้พี่รีวิวได้นะครับทุกคนครับ แล้วก็อันต่อมาเลยนะฮะทุกคนก็คือว่าทุกคนก็อาจจะเจอกับปัญหาที่คอยเลื่อนหาบัตรลายของตัวเองนะครับ หาแบบเลื่อนเลยบ้างเลื่อนเกินบ้างอะไรประมาณนี้หาไม่ค่อยเจอนะฮะก็อ่าตอนนี้นะครับหมดปัญหานั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะนี่ทุกคนครับเขามีระบบ search แล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะพิมพ์ชินไดแล้วกันนะครับชินได H R S H I N ชินไดครับชินได D A I เห็นไหมทุกคนครับ มันก็จะขึ้นของมาดาระมาเลยนะอ่ามันก็จะมีอยู่แค่สามเนตรเท่านั้นนะครับ จากนี้ไปเนี่ยนะครับ เราก็หมดปัญหาในการที่เราเนี่ยหาอะไรไม่ค่อยเจอแล้วนะฮะ เราก็แค่จำชื่อมันไว้นะทุกคน ไอสิ่งที่เราใช้บ่อยๆอ่ะ เดี๋ยวอย่างเช่นเดี๋ยวผมจะ search โบรุมากินะครับ อ่าโบรุมากิ B O รุมากิอ่ามันก็จะขึ้นแค่โบรุมากิอย่างเดียวนะครับ ทุกคนครับ มันจะไม่ขึ้นอย่างอื่นเลยนะฮะ ก็ช่วยให้เราเนี่ยหาของได้ง่ายขึ้นแบบมากๆเลยนะฮะ แล้วก็อัปเดตอีกหนึ่งอย่างนะครับ ทุกคนครับ ก็คือว่าอย่างที่ผมพูดไปตอนต้นคลิปนะครับ ก็คือมันสามารถที่จะถอดผ้าคลุมได้แล้วนะฮะ แล้วก็จะมีผ้าคลุมอัปเดตเข้ามาใหม่อีกหนึ่งผ้าคลุมนะครับ นี่มันจะเป็นผ้าคลุมแบบนี้นะครับ ทุกคนครับ แล้วก็ผ้าคลุมแบบนี้นะครับ ก็คือว่าเอ่อถ้าเราจะถอดก็แค่กดปุ่มสีแดงนะครับ กดไปที่ผ้าคลุมอันนั้นที่เราใส่อยู่ แล้วก็กดสีแดง แต่อย่างที่บอกไปต้นคลิปครับว่าเราควรที่จะไป save ก่อนครับ ไม่งั้นเนี่ยเราจะต้องกลับมาซื้อใหม่อีกก็ตั้ง สองหมื่น Real Coin เลยนะครับ ทุกคนมันแพงมากนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งอัปเดตนะครับ ก็คือหน้ากากใหม่นั่นเองนะครับ นี่ลักษณะของหน้ากากก็จะเป็นรูปทรงสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ ทุกคนครับ เออผมก็อยากจะลองใส่อยู่เหมือนกันนะว่า มันจะเหมือนไอตัวละครที่มันอยู่ในเรื่องมาฮีโร่หรือเปล่าครับ ที่ผมมันแบบมันเป็นคล้ายๆตัวนินจานึกไม่ออกนะฮะ อ่าก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนครับสำหรับอ่าร้านค้าเรียวคอยนะครับที่เป็นผ้าคลุมแล้วก็หน้ากากนะครับแล้วก็ในเรื่องของเรียวคอยช็อปหรออืมเรียวคอยช็อปทุกคนครับทำไมเขาเหลือแค่สองอันนะครับทุกคนตอนนี้จากปกติมันมีสามอันนะครับเอาทุกคนอันนี้เกมมัน bug หรือเปล่าครับหรือว่าเขาจงใจให้มันเหลือแค่สองอัน เออมันแปลกอะครับทุกคนไม่ไม่ bug ก็เกมก็จงใจนะครับเอออาจจะแบบ random สองอันหรือเปล่าบางทีอาจจะแบบ random ออกมาอาจจะมีขายสามอันอะไรประมาณนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเออทุกคนฮะผมลืมไปได้ยังไงครับเนี่ยก็คือว่ามันมีตระกูลใหม่เข้ามานั่นเองนะครับนี่ตระกูลอันนี้นะมันจะเป็น Ghost Rider ที่ขี่ม้านะครับทุกคนครับใครที่เคยดูหนัง Ghost Rider เนี่ยจะรู้จักตัวละครนี้นะครับคือเขาโผล่มาแค่แป๊บเดียวเท่านั้นนะอ่านี่นะครับถ้าผมอ่านไม่ผิดนี่เขาชื่อว่าเออเอ็ดวูดหรือเปล่าเอิร์ธวูดเอ็ดวูดอะไรประมาณนั้นแหละครับทุกคนโคลาชินะฮะก็จะเป็น Ghost Rider สไตล์คาวบอยนั่นเองนะฮะก็คือใส่ชุดแบบคาวบอยถือปืนแบบคาวบอยแล้วก็ขี่ม้าแบบคาวบอยนะฮะโอกาสออกนะครับจะอยู่ที่หนึ่งทับสองร้อยห้าสิบแล้วก็เป็นอ่าบัตรลายที่เป็น limited ด้วยนะครับทุกคนครับเออก็อย่างที่ผมบอกไปตอนต้นคลิปนะครับว่าบัตรลายอันนี้เนี่ยสามารถ drop ได้จาก dungeon ใหม่นั่นเองครับใครที่สุ่มไม่ได้เนี่ยไม่ต้องเสียใจนะฮะแค่ไปลง dungeon ก็ได้แล้วนะครับแต่ก็ยากนิดนึงนะฮะแต่ถ้าเราไม่มีดวงเนี่ยเราก็ใช้ความพยายามเอากันแล้วกันนะครับโอเคฮะทุกคนฮะก็คือว่าอัปเดตฮาโลวีนนะครับ part หนึ่งนะทุกคนย้ำนะครับว่า part หนึ่งเพราะว่าผู้พัฒนาเนี่ยน่าจะปล่อยมาอีกนะครับเพราะว่าผู้พัฒนานะครับเขาบอกเองเลยว่าคลิปวิดีโอที่เขาปล่อยมามันเป็น part ที่หนึ่งนะครับอาจจะมีของหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับที่เป็นอีเวนต์อาจจะเป็นอีเวนต์เก็บ candy เก็บอะไรพวกนี้เพื่อแลก spin ก็ได้นะฮะถ้ายังไงเนี่ยมีข่าวสารเพิ่มเติมเข้ามานะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตข่าวสารให้กับทุกคนฟังกันแบบทุกคนเลยนะฮะโอเคครับทุกคนก็ตอนนี้ไอ้กี้มันก็ก็ยังไม่กลับมาเลย <laughs> เออก็ก็ผมก็ไม่รอแล้วนะครับโอเคครับทุกคนครับถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ